สวัสดีครับ ตอนนี้เจอโอก้ากันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้โอก้าอยู่ที่ Movenpick Pattaya นะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องของโอก้ากันนะครับ โอก้าพักที่ชั้น 25 นะครับ ตามมาดูกันเลย ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนห้องอาบน้ำนะคะ นี่ก็เป็นชักโครก อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะเข้าไปให้ดูนะครับ นี่นะครับ คือมันมีรูขึ้นมาด้วยครับ คนสามารถเห็นได้แต่ว่าเราปิด นี่นะครับ ปิดนะครับ นี่ ก็มีที่ว่างของนะครับ ตรงนี้ดูทีวี อันนี้ก็คือเตียงนะครับ ตรงนี้ก็คือตู้เสื้อผ้านะครับ มีรองเท้า มีเตารีด มีร่มด้วยนะครับ แล้วมีอีกตู้หนึ่งก็คือมีตู้เซฟ ไดร์เป่าผมด้วยนะคะ มีขนมให้กินด้วย นี่ก็ไว้โทรได้นะคะ อันนี้ไว้นั่งอ่านหนังสือ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอก้ามาตรงนี้ก็เห็นทะเลด้วยครับ ไหน นี่ครับ เห็นไหมครับทะเลอะครับ มีสระน้ำด้วย ตอนนี้ถึงเวลาโอก้าแล้วครับ ตอนนี้โอก้าจะได้กินช็อกโกแลตบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับ
เดี๋ยวไปด้วยกันไหมคะ
ไปค่ะ ก็ลงมาชั้นจีแล้วนะครับ
มากินช็อกโกแลตกันนะครับ
โอเคครับ ได้ค่ะแค่นี้นะครับ โรงแรมให้ทานช็อกโกแลตฟรี 1 ชั่วโมงนะครับ ได้เวลาเล่นน้ำแล้วนะคะ
ได้เวลาเล่นน้ำแล้วนะครับ
เย้ ออก้ามาดูชายหาดตอนพระอาทิตย์ตกอะครับ สวยมากเลยอะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้ากันนะครับ ตอนนี้ออก้าขอตัวทานอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวออก้าทานเสร็จเดี๋ยวก็จะไป พายเรือ แล้วพอเวลาออก้าพายเรือเสร็จออก้าก็จะ ไปเล่นสระว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวกินอาหารก่อนครับ น้ำเย็นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็จะพาไปดูอาหารเช้าของที่นี่นะครับ ตรงนี้เป็นโซนสลัดนะครับ ส่วนตรงนี้คือน้ำผลไม้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไอติมนะครับ มีให้เลือกหลายรสมากเลยครับ ตรงนี้เป็นผลไม้นะครับ มาดูอาหารกันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นโซนโจ๊กและข้าวต้มนะครับ โจ๊กเนื้อเนียนมากเลยครับ ตรงนี้เป็นโซนอาหารของเด็กนะครับก็ชิมทุกเมนูแล้วอะครับ อร่อยมากเลยอะครับ มีติ่มซำด้วยครับก็ชิมแล้วอะครับ อร่อยมากเลยครับ ตรงนี้เป็นโซนของเบเกอรี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะครับ
เดี๋ยวพวกเราจะไปพายเรือกันนะครับ
เดี๋ยวพวกเราจะไปพายเรือกันนะครับ
เย้ เย้
ดูนี่นะคะท่านผู้ชมมีเรือมีเซอร์ไพรส์ให้ดูค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ แล้วก็ลงเรือก่อนนะครับ
ลงเรือแป๊บนึงแล้วค่อยเล่นน้ำ
ถึงไหนดีอะป้าครับ
เนี่ยวน
ไปสุดโน้นเลยสุดที่เขากันอยู่ จะตั้งนั่งกับก้าเหรอ เย้
ท้ายก็คือ
โอ้ยน้ำเย็นจังเลย
ลุยเลย
ลงเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วลง
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันตอนเย็น
สนุกไหมครับ
ไปแล้วครับ
ไม่เป็นไร
จะดื้อว่าเอ้ยระวัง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 พัตเตอร์ระวัง
ไปเลย
สนุกไหม
ตอนนี้การพายเรือเสร็จแต่ว่าเราก็จะให้พัตเตอร์กับป๊าพายไปเพราะว่า เขาก็อยากเล่นน้ำทะเลแล้วไงครับ มีด้วย หนาว
ไปครับ
เขามีวางลานรองเท้านะครับ
โอ้ครับ
นี่มาแล้วค่ะ
<laughs> ง่ายไหม แล้วก็ไปสไลด์อันนู้นเอาค่ะ
กำลังจะมาลงแล้วนะครับ
เอ้ย
ผมปิ้วเลย
ไปไหนกันอีก
เย้ <laughs> สนุกไหม สนุกไหม
เสียมากกว่านะคะไม่ได้สนุกนะคะเสียมากกว่าเลยนะคะ
<laughs> ไหนหันมาบอกใหม่ดิ ไหนหันมาบอกหน่อย
ฉันบอกว่าปุ๊กปิ๊กสนุกไหม
สนุกไหมครับ เป็นไงบ้างครับ อันเนี้ย
สนุกนิดหน่อยครับเสียมากกว่า
โอเค
เอาอีกสนุกมากเลย กลาง
<laughs>
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ